ในที่สุด ข้าก็ทำสำเร็จจนได้ ไอ้ทองดีอยากจะตะโกนให้ก้องไปทั้งทุ่งเดี๋ยวนี้ เพราะ อะ ไม่ได้สิ นี่มันเรือนครูเที่ยงนี่นะ ขืนแหกปากออกไปคงถูกใครหาว่าบ้าเท่านั้นเอง
ขยันจังนะพี่ทองดี
เออ
ป่านนี้ยังฝึกซ้อมอยู่ได้
ไอ้ทองดีเป็นคนมาใหม่ หากไม่ตั้งใจ คงจะตามพวกศิษย์เก่าของครูไม่ทันจ้าแม่ทับทิม
เรียกฉันทับทิมเฉยๆก็ได้ ฉันไม่ใช่คนถือยศถือศักดิ์มาจากที่ไหน
ฉันขอบใจแม่เอ้ย ทับทิมมากจ้ะ ดึกแล้ว ขอตัวไปนอนก่อนละ วันพรุ่งจะต้องตื่นไปวิ่งแต่เช้า
เขาไม่อยากพูดคุยกับเราเลยหรือไงนะ จะว่าเจียมตนก็คงไม่ใช่ และเพราะเหตุอันใดกัน
นั่น ทับทิม มองตามไอ้ทองดีฟันขาวจนสุดสายตา ทับทิมไม่เคยมองข้าไอ้บุญยังด้วยท่าทางมุ่งหวังอย่างนี้ มันมีดีเหนือกว่าข้าที่ตรงไหน ไอ้คนที่ไม่มีหัวนอนปลายตีนอย่างนี้
นั่นมันไอ้บุญยังนี่หว่า นึกจะไงถึงมาดวดเหล้าในตลาดตั้งแต่วันวะเนี่ย
เอ๊ะ ใครแห่เข้ามายืนตรงหน้านี่ ข้ากำลังอยากจะมีเรื่องอยู่พอดีเว้ย
ทำเป็นโวยวายไปได้ไอ้บุญยัง พวกข้ากำลังทำหน้าที่กรมการเมืองนา แหกตาดูซิว่าเอ็งพูดอยู่กับใคร
ไหนใครวะ หืม อ้าว น้าชิด พี่มิ่งพี่ทอง เดี๋ยวนี้เป็นกรมการเมืองพิชัยเลยโก้ใหญ่เลยนะ แล้วเองล่ะไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ครูเที่ยง อีกไม่นานต้องมีชื่อเสียงโด่งดังกว่าใครๆส่วนพวกข้านะ ใกล้จะแย่แล้วละ อ้าวทำไมล่ะพี่
ก็ตามกุมตัวไอ้จ้อยที่ต่อยคุณเฉิดลูกชายท่านเจ้าเมืองจนฟันหน้าหักถึงสองซี่ไม่ได้สักทีนะสิวะ ท่านเจ้าเมืองเลยไม่ใครจะพอใจ
ไอ้นั่นมันชื่อไอ้จ่อยไม่ใช่เหรอ
ไอ้จ้อยต่างหากล่ะ แต่ชื่อไม่สำคัญดอกว่ะ เพราะเปลี่ยนกันได้ รูปร่างมันสันทัดไม่สูงเท่าไหร่ แต่จมูกโด่งหน้าตาคมสัน พวกเด็กวัดมันว่าเวลายิ้มเห็นฟันขาว
ฟันขาว หรือว่า
ว่าอันใดบุญยัง หรือเอ็งเคยเห็นมันที่ไหนรีบบอกมาไวๆเดี๋ยวนี้
ไอ้บุญยังนี่มันช่างเหลวไหล วันนี้เป็นวันที่ข้า สอนแม่ไม้ลูกไม้กลมวยต่างๆให้ มันกลับหายหัวไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ พวกฉันก็ไม่เห็นพี่บุญยังตั้งแต่เช้า
พวกเองก็เหมือนกันไม่เอาไหน ข้าบอกแล้วไง ว่าให้ฝึกกำลังขาถึงจะฝึกกลมวยของข้าได้ แต่ส่วนใหญ่กับขาอ่อน ไร้กำลัง แล้วจะฝึกกันได้ยังไงวะ ไอ้ทองดีฟันขาว
ฉันอยู่นี่จ้ะ
กลหนุมานทยานเมื่อกี้เนี่ย มีแต่เองเท่านั้นที่ฝึกได้ น้อยคนนักที่จะสามารถใช้ไม้นี้ ข้าหวังว่า เองคงจะใช้มันให้เป็นประโยชน์นะไอ้ทองดี
ฉันจะหมั่นฝึกฝนให้เต็มที่ จะไม่ทำให้ครูผิดหวังจ้ะ
ฮึม แม่ไม้ลูกไม้ต่างๆเนี่ย ข้าก็บอกไปเกือบหมดแล้วล่ะ อยู่ที่ใครจะรับได้มากน้อยแค่ไหน พวกเองจะไปไหนก็ไป ข้าเหนื่อยกายเหนื่อยใจอยากจะพักเต็มที อืมไปได้
ไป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 
เออไปวะ
ใจใจใจไป
พ่อจ๊ะ
เห็นไหมว่าทัพทิม คนที่ไม่ตั้งใจฝึกฝนน่ะ ยากจะประสบผลสำเร็จได้
แต่พ่อก็ยังดีที่มีศิษย์ที่ตั้งใจอย่างพี่ทองดีไม่ใช่หรอจ๊ะ
ไอ้ทองดีมันเหมือนพวกนกเหยี่ยว ดวงของมันอยู่ที่เดียวไม่ได้ดอกวะ
ทับทิมไม่เข้าใจพ่อหมายความว่ายังไงจ๊ะ
พ่อเพิ่งจะเอาดวงของมันมาดู นอกจากมันจะเป็นคนที่มีดวงชีพจรลงเท้า ต้องเที่ยวเล่ร่อนไป ดวงของมันไม่ใช่ดวงคนธรรมดานะ แต่จะยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า และเราคงไม่สามารถรั้งมันเอาไว้ได้
พี่ทองดีเตะซ้ายขวาสลับกันใส่ต้นกล้วยเป็นการใหญ่ มันไวซะจนมองแทบไม่ทัน และพอหยุดเท่านั้นต้นกล้วยก็ถึงกับหักพับลงไป
ทับทิม มาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอจ๊ะ
ได้ครู่หนึ่งแล้วจ้ะแอบมาซ้อมคนเดียวอย่างเงี้ยพี่ทองดีไม่เบื่อหรอจ๊ะ
ไอ้ทองดีมันเป็นคนชอบหัดมวยไทย การได้ทำในสิ่งที่ชอบ ย่อมจะไม่เบื่อหน่ายง่ายๆหรอกจ๊ะ
แล้วถ้าพ่อสอนพี่ทองดีจนหมดไส้หมดพุงไม่มีอันใดจะสอนต่อพี่ทองดีจะทำยังไงล่ะจ๊ะ
เออ ก็
ลำบากใจนักไม่ต้องตอบก็ได้ฉันถามไปอย่างนั้น แต่ที่ฉันอยากจะถามจริงๆก็คือ ถ้าวันหนึ่งพี่ทองดีไปจากที่นี่ พี่จะคิดถึงคนทางนี้บ้างไหมจ๊ะ
ไอ้ทองดีจะไม่มีวันลืมใคร หรือลืมน้ำใจที่มีคนมอบให้ดอกจ้า
ฉันอยากได้ยินแค่นี้ซ้อมต่อเถอะจ้ะพี่ทองดีทับทิมไม่กวนแล้วล่ะ
ทับทิมหมุนตัวเดินจากไป ทำไมไอ้ทองดีจะไม่รู้ว่าเองมีน้ำใจต่อข้ามากแค่ไหน แต่ถ้ายังเป็นคนกระจอกงอกง่อยอยู่อย่างนี้ ไอ้ทองดีคงรับน้ำใจของใครไม่ได้
ไอ้ทองดี
อ๋อพี่บุญยัง
ข้ารู้นะ ว่าเองอะหวังอันใด ข้ามศพข้าไปก่อนดีกว่า
แต่ข้าว่าพี่บุญยังเข้าใจข้าผิดแล้วล่ะ ข้าสนใจแต่ฝึกมวยไทยเท่านั้น
ไม่ต้องมาโป้ปดมดเท็จ ปั้นน้ำเป็นตัวกับข้า นึกว่าไอ้บุญยังอ่ะ กินหญ้าแทนข้าหรือไรวะ ข้าน่ะ เคยเป็นศิษย์เอกของครู แต่เองเพิ่งมาอยู่ใหม่ อยากจะรู้นักว่า เองจะแน่สักแค่ไหน
แต่ข้าไม่อยากสู้กับพี่บุญยัง ครูเที่ยงเคยสั่งสอนเอาไว้ กินข้าวหม้อเดียวกัน ถ้ากัดกัน มันก็คงไม่ต่างจากหมาสักเท่าไหร่
แต่ถ้าเองล้มข้าลงไม่ได้เดี๋ยวนี้ ข้าจะไปหาพวกกรมการเมือง แล้วบอกเรื่องที่เองมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่
พี่บุญยัง
ถึงกับหน้าถอดสีเลยหรือว่าไอ้ทองดี เองมันชื่อว่าไอ้ทองดี หรือควรจะให้ข้าเรียกชื่อเก่าว่าไอ้จ้อยกันแน่วะ